มาแล้วค่ะ มารับสุดคนสวยที่สุดในสามโลกมาพบกันเมื่อเคย วันนี้เก้งกวางบางชะนีห้ามกระพริบตาโดยเด็ดขาด เพราะพ่อหนุ่มหล่อขั้นเทพโดมปกรณ์ลัมนะสิคะ ไม่ได้มาร้องเพลงโชว์พลังเสียงเฉยๆ แต่ยังใจกว้างถอดเสื้อโชว์กลำลำลำรอยสักแน่นๆให้มาดามได้น้ำลายหก แถมยังกระโดดขึ้นเตียงยั่วยวนชวนให้มาดาม เอ้ย คนในงานขนลุกด้วยความสยิวอีกต่างหากค่ะ
ถอดต้องถอดต้องถอดแค่ดูข้างนอกไม่รู้มันต้องดูดูข้างใน ถอดให้หมดให้หมดจะคิดจะรักกันแล้วมันต้องดูถึงหัวใจ
ใจจะขาดแล้ว
โอ้ยเห็นลีลาท่าทางอันเร่าร้อนของหนุ่มโดมแล้ว บอกได้คำเดียวว่า อิจฉาสาวกั๊กจังจริงๆเงา